สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิงวิธีเกี่ยวข้าวสมัยใหม่จ้ะ วางเป็นแถวเลยนี่พี่น้องฟ้อนข้าวบ่ได้ใส่เกี่ยวมือดอก ถ้ารถเกี่ยวเพิ่นก็บ่ไหวพี่น้องคิวยาวหลายนะใส่เครื่องตัดหญ้าตัดเอาเดี๋ยวสิพาย่างลัดไปเบิ่งทางนั้นไกลๆนี่จ้ะวางเป็นแถวเป็นแถวสิเกี่ยวได้เฉพาะข้าวยืนนั่นล่ะพี่น้อง ตัดเกือบจำพุ่นละจำขี้ดินเพราะว่าข้าวมันเตี้ยนี่จ้ะหมู่มัดแล้วก็มี ตากไว้จักแดดได้แหวนจังได้มัด
ตัดว่าน
ฮะ
ตัดว่าน
ตัดมื้อวานนี่มัดเลย เบิ่งวิธีมัดข้าวนำพี่น้องเดี๋ยวจังสิพาย่างไปทางพุ่นมันโลมใส่เกือบบูดสันมาลุยบ่ได้แล้วบ่มื้อนี้กะว่า
บ่แล้วดอกคอยเฮ็ดไปเรื่อย
บ่แล้ว คอยเฮ็ดไปข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวนี่แหวน
เหนียว
ข้าวเหนียว
เอาเตี้ยขึ้นนั่นละ
โอ้ข้าวเตี้ยก็เตี้ยสมชื่อ
เกี่ยวได้ปวดเอวจะมีตัวเหียตัวหยังนั่นล่ะมันก็คอยตอดเอา
จ้ะอันนั้นเครื่องตัดนั่นซื้อเอาบ่หรือเฮ็ดเอาเอง แนวตัด
ทีแรกก็ซื้อมาแล้วมาเฮ็ดใหม่หมด
บ่ซื้อมาแพงบ่
ละร้อย
อันละ100โอ้ยบ่แพงตัวละเนาะ
โค้งเหล็กมันซื้อโค้งเหล็กไปซื้อละร้อยเอามามัน
โค้งเล็กซื้ออันละ100
ตัดบ่ได้ก็ค่อยแก้ไปเรื่อยมันก็ดีเองมัน
โอ้เครื่องตัดหญ้าเฮาก็ซื้อไว้ตัดหญ้าให้งัวอยู่แล้วเนาะ
แม่น
มันมีอยู่ในเรือนเฮาอยู่แล้ว
โอ้ตัดหญ้าให้งัวตัดหญ้ายาวๆให้ดีแฮงล้มไปตั้งแต่ว่าเกี่ยวเลย
โอ้เดี๋ยวยางไปทางพุ่นก่อนอ้อมไปทางพุ่นไปเบิ่งหม่องเขาตัดตรงคืนคันแทไปพุ่นแล้วพี่น้อง
เอาอยู่มาตัด ย่างออกไปทางหลังพุ่น
เออใส่อันข่อยใส่เกลือวูดสันมามื้อนี้ว่าสิมาปลูกข่ามาแวะเห็นเพิ่นเกี่ยวข้าวแบบใหม่ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งพูนสวนเจ้าของอยู่เทิงน่าอายข่อยละพี่น้อง ปลาเกิบบูดบ่ได้ มันหญ้าผีหมอบหลายแฮง อุ้ย คันแท้ก็จะมันหกแฮงขนาดเลย <laughs> นี่แต่หญ้าผีหมอบ นี่น่าจะของเกี่ยวออกแล้วแหละ โอ้ ดีขนาดเนาะ เบิ่งละลูก ปิดเครื่องให้แม่เบิ่งแหน่ อุปกรณ์เป็นจั่งใดแหน่ ได้เฟืองให้งัวหลายพร้อมเนาะ เกี่ยวแนวนี้เนาะ
หลายแล้ว
แต่ว่าก็เมื่อยกว่ารถเกี่ยวอยู่ดอก นี่พี่น้อง นี่ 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 บ่ฮู้อธิบายดอกจ้ะ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง <laughs> เพิ่นเอามาเฮ็ดดัดแปลงเอา ไปเริ่มต้นใหม่มาแต่พุ่นบ่บาดนี่
แม่น ตัดสองรอบเพราะเครื่องมันฮ้อน
โอ้ เครื่องฮ้อน เออ มันแดดนำแน่ล่ะพี่น้องนี่ ยังมีน้ำอยู่เด้อจ้ะ ว้าย เขาโฮมลูกไป มาไผล่ะนี่ มาอยู่นำนี่ <laughs> บาดอันคนกะเกี่ยวหม่องล่มไว้แหวน โอ้ เออ เกี่ยวได้สองแถวก็พักเครื่องว่าซั่น หลานว่ามันฮ้อน เครื่องฮ้อน พักก่อน คนก็เมื่อยคือกันล่ะ ค่อยเฮ็ดไป เสาร์อาทิตย์อยู่เฮือน โรงเรียนก็หลายจะปิดแล้วล่ะพี่น้อง โควิดน้ำยืนระบาดคัก ข้อยบ่ให้หลานไปโรงเรียนเลย หัดเขียนหนังสืออยู่เฮือนเอา โอ้ เริ่มต้นมาใหม่แล้ว นาละส่ำนี่ล่ะพี่น้องนี่ นาละประมาณ 2 เมตร นั่น ลูกชายก็คงเฮ็ดอยู่ตัวนี่ ผู้บ่าวนักเรียนเนาะ ตัดข้าวซอยพ่อ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปสวนเจ้าของเลยล่ะพี่น้อง พาแวะเบิ่งเครื่องตัดข้าว ทันสมัยอยู่ตัวล่ะนี่ ใครก็เอาเกี่ยวเกี่ยวยองแยงยองแยงอยู่จ้ะ เพื่อสิแล้ว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจจ้ะ เถียงข่อยอยู่เทิง อันนี้ก็นา มีปลาบ่อนอยู่ตัวนี่ เกี่ยวข้าวออกแล้วก็ได้ ปลาสามันลงมาหลายอยู่ ลงมาออกไข่ ปลาเข็งหน่อย ปลาค่อ แต่ว่ามันแล้งโดน ก็เลยบ่ได้ใส่เบ็ดกินเลยปีนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า